สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมพาท่านผู้ชมมาที่วัดหูช้างนะครับเพื่อที่จะมาสอบถามนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดหูช้างนะครับคือประวัติของท่านพระครูกิตตินนทคุณหรือหลวงพ่อกีนะครับเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่าน พระปลัดอัมพลทีตะปุญโญนะครับหรือพระอาจารย์ออสนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหูช้างนมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับ
ครับหลวงพี่ครับที่มาที่ไปของ ท่านหลวงพ่อกีนี่เป็นมายังไงครับ
หลวงปู่กี่นี่เป็นคนพื้นที่ชาวบางระนกเป็นคนคลองบางนกนี่โดยกำเนิด
ครับ ครับ
ท่านก็ เป็นหลานปู่บุญเทวดา
อืม
ท่านมีพี่น้องหลายคนอยู่ในคลองนี้ท่านนามคุณนี่เป็นนามคุณพระราชทาน
ครับ
บุญใจใหญ่
อืม
หลวงปู่กี่นี่ท่านได้นามคุณนี่เป็นชื่อว่าอ่า ชื่อกี่นามคุณบุญใจใหญ่ พอท่านมาบรรพชาเป็นพระภิกษุที่วัดนี่เมื่ออายุราวประมาณยี่สิบปีบริบูรณ์ หรือจะเกินหน่อยนะ
ครับ
แต่ก็พอท่านก็บวชเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยมาตลอด
ครับ
พอถึงคราวเกณฑ์ทหารไม่ถูกท่านก็อยู่มาตลอดเลยท่านก็ธุดงค์จาริยาวัตรไปทั่ว
ครับ
ท่านไปถึงประเทศอินเดีย
ครับ
โดยมีมหาผู้หนึ่งบอกโหหลวงพ่อผมไปต้องนั่งเครื่องบินหลวงพ่อไปนี่เดินธุดงค์ตลอดหลวงพ่อไปยังไงอะไรยังไงท่านก็เล่ากันมา แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ได้ข้อมูลอะไรมากแต่รู้ว่าท่านเดินธุดงค์ไกลหายไปทีสามปีหรือสี่ปี
อืม
ท่านธุดงค์ครับท่าน
อืม ครับ
พอ กลับมาก็ เริ่มบูรณะวัด
ครับ
สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา ในเราในเราเรา เริ่มสร้างในประมาณปีหนึ่งฝ่า จะฝังลูกนิมิตเนี่ยประมาณปีหนึ่งเจ็ด
ครับ
ประมาณปีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เริ่มฝังลูกนิมิต โดยอุโบสถหลังนี้ก็ราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทในสมัยนั้นใช้ทองแท้ปิด
อืมอืม อืม
นี่คือความที่ว่าหลวงปู่กี่เนี่ยทำรายละเอียดปาณีต ทำอะไรเนี่ยท่านพิถีพิถันท่านเป็นเกจินักพัฒนา
ครับ
ชาวบ้านตอนนี้ศรัทธา
ครับ
ท่านเป็นผู้เรืองเวทพูดผีปีศาจมารร้ายเข้าสิงสู่มนุษย์หรือว่าอะไรตั้งแต่ท่านปราบเป่าได้หมด
อืม
ถ้าออกวัตถุมงคลหลายอย่าง
ครับ
ปลัดขิกท่านก็โด่งดังแม่ค้าพันพ่อแม่ค้าแม่ขายพ่อค้าพาณิชย์ชอบ
ครับ
ฝ่ายทหารที่ว่าพิทักษ์สันติราษฎร์ในสมัยนั้นปีหนึ่งศูนย์รุ่นจงอางศึกหรือว่าเรนเจอร์เสือดำ ได้เอาไปพกพาใช้คือขึ้นชื่อว่าตะกรุดมหาระงับ
อืม
แต่ภายหลังมาหลวงปู่ก็ลงมหารูดมีปลัดขิกหนึ่งตัวตะกรุดมหาอุดหนึ่งดอก จำหน่าย พวงละยี่สิบบาทในยุคนั้น
ครับ
เป็นที่โจทย์ขานกล่าวขานกันมาเป็นคนเอาไปใช้ก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ประวัติหลวงปู่นี่ เก่งมาก
ครับผมครับครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือประวัตินะครับของหลวงปู่กีนะครับผมนะนี่คือสิ่งดีๆครับท่านผู้ชมที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม มอบให้แด่ท่านนะครับและท่านผู้ชมยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม เป็นผู้สร้างโดยในห้างวิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณนะครับเพื่อเป็นของขวัญและสิ่งดีๆมอบให้แก่ประชาชนที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนำไปห้อยบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและยังสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีย้ำนะครับว่าเราทำขึ้นมาเพื่อแจกฟรีตลอดสี่วาระตลอดทั้งปีห้าแปดนี้นะครับได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม ถ้าเป็นทางโซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอม YouTube ครับค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอม และทาง Facebook ครับที่แฟนเพจของเรากะฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวเล่าอีกทีใช่ไหม